สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำวิธีการใช้กล้อง 4G นะคะ รุ่น 3MP นะคะ 4G ทรงกระบอกนะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถปล่อย Wi-Fi ได้นะคะ แล้วรุ่นนี้เป็นทรงกระบอกหมุนได้นะคะ หมุนได้ซ้ายขวานะคะ คือตัวนี้นะคะ หมุนได้ซ้ายขวานะคะ ส่วนสายที่มีมาให้นะคะ คือตัวนี้คือกดปุ่มรีเซ็ตนะคะสำหรับเรามีปัญหาให้กดปุ่มรีเซ็ตนะคะ และวิธีการติดตั้งนะคะ ตัวที่มันเป็นให้ลูกค้าสังเกตง่ายๆนะคะ ตัวที่มันเป็นปุ่มๆอย่างนี้นะคะ ปุ่มปุ่ม ปุ่มปุ่มนี้นะคะ กับปุ่มปุ่มอย่างนี้นะคะ ที่เขียนว่า power นี่คะคือเสียบกันนะคะ ตัวนี้คือจะทำให้กล้องหมุนได้นะคะ ให้ตัวนี้หมุนได้นะคะ ซ้ายขวานะคะ อันนี้ก็สีเขียวให้เสียบกับตัวนี้นะคะ ส่วนสายแลนที่มีมาให้นี่ทางโรงงานเขาใช้ common กับตัวที่ใช้ Wi-Fi ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น 4G ไม่สามารถใช้ Wi-Fi ได้นะคะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ พอเราต่อเสร็จใช่ไหมคะ ถ้าเราต่อสายถูกนะคะ กล้องจะหมุนได้นะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ คือถ้าเราต่อสายถูกนะคะ กล้องจะหมุนได้นะคะ แต่ถ้าซื้อจากทางร้านเราไปนะคะ ทางร้านจะประกอบต่อสายไปให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ใส่ซิมของลูกค้านะคะ ซึ่งเป็นซิมเน็ตโดยใช้ ซิมที่มีเน็ตความเร็วคงที่นะคะ โดยใส่ซิมช่องด้านล่างนี้นะคะ ล่างนะคะ ข้างบนนี้เป็นใส่เมมนะคะ ข้างล่างใส่ซิม ให้หันหน้ากล้องไปอย่างนี้นะคะ ข้างล่างใส่ซิม หลังจากเราใส่ซิมเสร็จใช่ไหมคะ ให้เรานะคะ วิธีการนะคะ ให้เรามาที่มือถือแล้วนะคะ มาหาสัญญาณของกล้องก่อนนะคะ ให้ลูกค้านะคะ กดมาที่ Wi-Fi นะคะ Wi-Fi ตัวนี้นะคะ ให้กดมาที่ Wi-Fi เราจะเจอ MiFi 8A64 นะคะ ให้เราติ๊กไปที่ MiFi นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อนะคะ ทางร้านได้เชื่อมต่อไว้แล้วนะคะ เมื่อเราติ๊ก MiFi 8A64 มันจะขึ้นมาให้เราใส่รหัสนะคะ ให้เราใส่รหัส 1234567890 นะคะ แล้วก็กดเชื่อมต่อ หลังจากนั้นให้กดออกมานะคะ ตัวนี้ใช้แอป CamHi นะคะ แล้วเราเข้ามาที่แอปนะคะ แอป CamHi แล้วก็มากดบวกเพิ่มกล้องนะคะ มาสแกน QR code นะคะ หลังจากสแกน QR code ได้ใช่ไหมคะ มันจะขึ้น UID นะคะ ให้เรากดถูกนะคะ แล้วเราก็เลื่อนดูกล้องนะคะ อันนี้คือเพิ่มสำเร็จแล้วนะคะ คือตัวนี้นะคะ 316987 เราติ๊กเข้าไปนะคะ เราจะลองดูนะคะ คือตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อได้แล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ หมุนได้นะคะ หมุนได้ซ้ายขวานะคะ ตัวนี้นะคะ หมุนได้ซ้ายขวาค่ะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ ถ้าเราจะดู 4G นะคะ ให้เราเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นข้อมูลมือถือนะคะ คือ 4G นะคะ สามารถใช้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ